กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปความรักของคนเกิดวันศุกร์ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ ซึ่งก็จะเป็นคำทำนายความรักในความสัมพันธ์แบบภาพรวม หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันแล้วนะครับ จากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของคนที่โสดสนิท แล้วก็คนที่มีคู่ครองแต่งงานกันแล้วตามลำดับนะ อืมซึ่งผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่องของผมมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยนะครับ ยังไงถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอ่ะก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ อืมแล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไว้ครบแล้วนะครับมาเริ่มดูกันเลย เจ้าชะตาคนวันศุกร์ในเดือนนี้ตัวคุณอ่ะจะมีพลังงานของการปลดปล่อยตัวเองออกจากเรื่องราวเก่าๆสิ่งที่ไม่ดีทางความรักที่คุณเคยเจอมาก่อนนะครับ เนี่ยคุณจะลุกมารื้อฟื้นเยียวยากับความรักที่คุณเคยมีความสุขให้มันกลับมาสู่ชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ในขณะที่ตัวอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยดูเขาก็จะมีความยึดมั่นเชื่อมั่นในเป้าหมายมีสิ่งที่เขาต้องการจากความรักอยู่ที่ว่ามันต้องเป็นอย่างที่ใจเขาต้องการอยู่ไงเนี่ยเขาก็จะหลีกหนีปลีกตัวออกมาเหมือนกับพักตัวพักใจอ่ะมาอยู่อย่างมีความสุขกับตัวเองไปก่อนนะ เนี่ยเขาอาจจะหลีกหนีออกจากตัวคุณแล้วคุณก็พยายามเดินหน้าสานสัมพันธ์กับเขาอยู่นะ แล้วเรื่องราวทั้งหมดอาจจะกลับกันก็ได้นะครับอาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้อะที่พยายามเข้าหาคุณอยู่เนี่ย สถานการณ์ของพวกคุณในตอนนี้ดูคุณจะพยายามวางตัวนิ่งๆให้มันมีความหนักแน่นมั่นคงมากขึ้นนะจากสิ่งที่เคยเป็นปัญหาแย่ๆจากความขัดแย้งความไม่ลงตัวทางความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆประคองสถานการณ์สิ่งต่างๆที่มันเป็นอยู่ในตอนนี้ให้มันเดินหน้าผ่านจากช่วงนี้ไปให้ได้ครับ อย่างน้อยอ่ะไอ้ความนิ่งแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่มากขึ้นตรงนี้อ่ะมันก็ไม่น่าจะทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยมันแย่แล้วก็ร้ายแรงไปมากกว่าเดิมนะ และปัญหาในความสัมพันธ์ของพวกคุณตอนนี้มันจะเป็นเรื่องของการที่รู้สึกยึดมั่นไม่ปล่อยวางในสิ่งที่ต้องการมากเกินไปนะครับส่งผลทำให้ความรักที่มีตรงนี้มันดูจะขาดความมั่นคงกันลงไปอ่ะ แล้วก็เลือกที่จะไปสร้างความมั่นคงให้ความปลอดภัยกับตัวเองแบบอยู่เป็นชีวิตส่วนตัวกันซะมากกว่า บางคนนะอาจจะเลือกกลับไปอยู่ที่บ้านอยู่กับครอบครัวเพื่อหลีกหนีปัญหากันอยู่ก็ได้นะ เนี่ยการที่ยึดมั่นตั้งมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิดมากเกินไปเนี่ย สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็เลยทำให้ไอ้การเข้ามาเดินหน้าทำให้ความรักมันกลับมาดีขึ้นเนี่ยพวกคุณก็จะยังคงไม่สามารถหาทางออกหรือว่าหาข้อตกลงที่มันพึงพอใจกันได้ทั้งสองฝ่ายนะครับเนี่ยเพราะว่าเหมือนกับไปเลือกมองสนใจแต่สิ่งที่มันไม่ดีกันมากกว่าก็เลยต้องมาเครียดแล้วก็กังวลกับความสัมพันธ์ที่มีกันอยู่ตรงนี้อ่ะแต่ว่าอะไรที่มันยังไม่ประสบความสำเร็จในตอนนี้ก็ใช่ว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปตลอดนะ ก็ขอให้คุณอดทนทำในสิ่งที่ดีทำความรักกันต่อไปนะครับ เพราะไม่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะสำเร็จหรือเปล่าอ่ะแต่ตอนนี้คุณก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วอ่ะจะได้ไม่ต้องมาเสียดายแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่ไม่ได้ทำในภายหลังนะ อืมทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ อืมอันนี้ผมก็ต้องขออ่านตามหน้าไพ่นะถ้าหากว่าชีวิตจริงคุณไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ขอให้ปล่อยผ่านไปนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ดูเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงไปก่อน ไพ่เจ็ดดาบอะรู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยไว้ใจในตัวคุณนะเขามองว่าคุณเป็นคนที่เจ้าวางแผน มีความลับเยอะไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องราวต่างๆให้เขาได้รับรู้สักเท่าไหร่อะ เนี่ยเขาก็เลยรู้สึกผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่คุณเป็นไงถึงแม้ว่าจะรักคุณอยู่แต่เขาก็ไม่ไว้ใจคุณนะครับ แล้วก็ยังตามด้วยไพ่เจ็ดถ้วยมันก็เลยส่งผลให้เขาอะคิดนู่นคิดนี่และอาจจะคิดมากกังวลไปเกินกว่าเหตุก็ได้นะ เนี่ยแล้วพอมีปัญหาที่ทำให้เขาเครียดแล้วก็ไม่มีความสุขเนี่ยเขาก็เลยมาเป็นไพ่เก้าเหรียญนะเป็นการแยกตัวมาอยู่กับตัวเองอะอยู่อย่างมีความมั่นคงมีความสุขโดยที่ไม่อยากที่จะเปิดรับให้คุณเข้ามาสู่ชีวิตสักเท่าไหร่อะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงเรื่องการเปิดเผยการรับรู้ในเรื่องราวต่างๆนะ ตรงนี้เขามองว่าคุณน่ะมีความลับกับเขามากเกินไปไงสิ่งนี้ก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยไว้วางใจในตัวคุณน่ะเนี่ยคุณก็ต้องสร้างสิ่งดีๆที่ทำให้เขาได้รับรู้ในเรื่องราวต่างๆอ่ะไม่มีการปิดบังซ่อนเร้นอะไรอ่ะ เนี่ยมันจะได้สร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยได้มีความสุขสบายใจในการเดินหน้าคบหากับคุณนะครับ อืมทีนี้เรามาดูเรื่องราวความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะ หน้าไพ่ความรักคนโสดสนิทเนี่ยดูแล้วมันก็น่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาสู่ตัวคุณนะแต่ว่าเป็นความรักที่ดูจะไม่ค่อยลงตัวที่จะเดินหน้ากันได้สักเท่าไหร่อ่ะ ไพ่อัศวินถ้วยอ่ะคุณอาจจะไปชอบใครบางคนหรือก็มีคนมาชอบคุณนะแต่ว่าความรักที่ว่าเนี่ยมันก็ทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายมีสิ่งที่มันไม่ได้ดังใจที่จะเดินหน้าทำความรักกับมันอ่ะ แล้วมันก็เป็นปัญหาที่คุณไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ด้วยนะเนี่ย บางทีอ่ะปัญหาที่ว่าไพ่สิบถ้วยบอกว่าคุณอาจจะต้องพบเจอกับปัญหาทางครอบครัวอาจจะเป็นครอบครัวของเขาหรือครอบครัวของคุณก็ได้นะที่ไม่ค่อยโอเคกับความรักครั้งนี้หรือถ้าแย่ๆร้ายๆหน่อยไปเลยนะคุณอาจจะไปพบเจอกับคนที่เขาอ่ะมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ ในไพ่ความคิดของเขาเนี่ยใบแรกเป็นไพ่แปดไม้เท้านะเขามีความมั่นใจที่จะเดินหน้าพัฒนาความรักรวดเร็วมากๆเลยนะคือจะมีการพูดคุยติดต่อในสิ่งต่างๆกับคุณนะแล้วเขาก็จะมองว่าคุณนะวางตัวนิ่งๆไม่ค่อยแสดงออกหรือว่าตอบรับกับความรักที่เขามอบให้สักเท่าไหร่นะ แถมยังพยายามทำตัวที่จะเดินหนีถอยห่างหรือไม่ก็พยายามขับไล่ตัวเขาอยู่ไม่ให้ความรักมันเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เขาก็เหมือนกับทำอะไรมากไม่ได้อะก็เลยต้องอดทนแล้วก็เสียสละกับความรู้สึกตรงนี้ไปก่อนนะบางทีเขาอาจจะยอมแพ้แล้วก็ล่าถอยไปง่ายๆก็ได้นะ หรืออีกแง่หนึ่งเนี่ยในทางกลับกันก็คืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้อะที่ไปชอบใครบางคนอยู่ที่เขาอะอาจจะไม่มีความพร้อมที่จะรับความรักของคุณไง เนี่ยพอคุณพยายามเดินหน้าติดต่อกับเขาอะ เขามองว่ามันอาจจะเร็วเกินไปเขาก็ระวังรักษาท่าทีนิ่งๆตรงนี้เอาไว้นะแล้วก็พยายามหลีกหนีถอยห่างจากตัวคุณอยู่อะ ถึงแม้ว่าเขาเองก็ชอบคุณอยู่นะแต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรกับตรงจุดนี้ได้อะแล้วก็ต้องเสียสละความรู้สึกรักใคร่ความรู้สึกดีๆตรงนี้เอาไว้อะตรงนี้ถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่ว่าเขาเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยคุณก็ควรจะปล่อยวางปล่อยผ่านกับความรักตรงนี้ไปก่อนดีกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า Oracle จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็บอกให้คุณนะเปิดใจให้กับความรักที่จะเข้ามาสู่ชีวิตนะ ตรงนี้ถ้าหากว่าคุณเจอกับความรักที่มันดูไม่ดีแล้วก็ไม่เหมาะสมอ่ะแบบไปเจอคนที่มีคู่แล้วอ่ะคุณก็ควรจะปล่อยผ่านกับมันไปเลยแต่ถ้าดูแล้วอ่ะใครบางคนที่เข้าหาคุณอ่ะ เขาเองก็เป็นคนโสดๆจริงๆไม่ได้มีใครอยู่ข้างกายเขานะ แต่ว่าอาจจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่มันติดขัดเป็นอุปสรรคที่ทำให้คุณเดินหน้าไม่ได้อ่ะบางทีคุณต้องมองย้อนกลับไปนะครับว่ามันเกิดจากตัวคุณเองหรือเปล่าที่คุณไม่สามารถปล่อยวางกับสิ่งที่คุณต้องการด้วยตัวเองอ่ะคือไม่ได้มีใครมาบังคับคุณไงแต่เป็นปัญหาของคุณเองอ่ะ เนี่ยคุณก็ลองเปิดใจให้โอกาสกับความรักที่มันกำลังจะเข้ามาตรงนี้เอาไว้ด้วยก็ดีนะ อย่างน้อยก็ลองพูดคุยศึกษาดูใจกันสักนิดนึงดีไม่ดียังไงอ่ะก็ค่อยว่ากันทีหลังนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องราวความรักของคนที่มีคู่ครองคนที่แต่งงานกันแล้วนะ ตัวคุณในเดือนนี้จะอยู่ในช่วงเวลาที่มาอยู่กับตัวเองนะแล้วก็มาคิดทบทวนในเรื่องราวความรักต่างๆที่เกิดขึ้นนะซึ่งอาจจะเป็นปัญหาที่มีระหว่างกันแล้วคุณก็พยายามหาทางออกกับมันหรืออาจจะเป็นการที่คุณนะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแต่เริ่มอยากที่จะมาจริงจังทบทวนเรื่องราวต่างๆแบบอยู่กับตัวเองอะที่มันจะสร้างความสุขความสบายใจให้กับตัวเองให้มันมากขึ้นก็ได้นะ คุณอาจจะไปเริ่มต้นสนใจทำนู่นทำนี่กับอะไรใหม่ๆในชีวิตอยู่นะแต่ก็ปล่อยให้เรื่องราวต่างๆของความรักเนี่ยมันอยู่ของมันไปโดยที่ไม่ไปสนใจกับมันนะ แต่ว่าคุณก็รอดูท่าทีของมันอยู่นะว่าไอ้สิ่งต่างๆที่คุณเดินหน้าทำอยู่ตรงเนี้ยมันจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยพัฒนาดีขึ้นได้หรือเปล่าอ่ะ ในขณะเดียวกันอ่ะคู่ของคุณอ่ะเขาก็อาจจะพยายามเดินหน้าเข้ามาพูดคุยหาทางออกแก้ปัญหาเรื่องราวต่างๆที่มีกันอยู่ตรงนี้ก็ได้นะแต่คุณก็ยังไม่เปิดใจเปิดรับกับสิ่งต่างๆอย่างเต็มที่อ่ะแต่ยังรอดูท่าทีตรงนี้อยู่นะครับ อืมทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ หน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยใบแรกก็เป็นไพ่หกถ้วยนะดูเหมือนว่าเขาเองก็อยากที่จะดำเนินการทำให้สิ่งต่างๆที่เป็นเรื่องราวเก่าๆเดิมๆที่คุณเคยมีความสุขกันมามันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะเนี่ยจะเห็นว่าเขาก็พยายามเดินหน้ามาพูดคุยติดต่อกับคุณที่จะทำสิ่งต่างๆให้มันดีขึ้นให้ได้อะ หากเมื่อก่อนเนี่ยเคยมีปัญหาแย่ๆกันมาเขาก็พยายามที่จะมาเริ่มต้นพูดคุยมาง้อขอคืนดีเป็นการทำให้มาเริ่มต้นทำอะไรกันใหม่ๆจากความรักที่ดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เขาก็เห็นว่าคุณน่ะวางท่าทีที่เรียบเฉยแล้วก็ไม่มีอาการอะไรกับตรงจุดนี้สักเท่าไหร่นะ คือคุณนิ่งใส่เขามากอะแต่เขาก็ยังอดทนกับคุณได้อยู่นะตัวเขาเองก็พยายามเดินหน้าสร้างสิ่งดีๆทางความรักกับคุณด้วยความอดทนอยู่เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าออราเคิลจะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่นะไอ้เรื่องราวทางออกหนทางที่ดีทางความรักของคุณเนี่ยไพ่ก็บอกให้คุณอ่ะควรจะปล่อยตัวปล่อยใจพักสิ่งแย่ๆสิ่งเก่าๆเดิมๆที่คุณเคยคิดแล้วก็ยึดถือกับมันมา ปล่อยวางมันลงไปบ้างนะครับเพราะจิตใจคุณเนี่ยมีความสุขสบายเบาใจปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็เบาลงไปแล้วอ่ะ มันจะทำให้คุณอ่ะเห็นหนทางช่องทางทางออกที่ดีทางความรักที่มันชัดเจนขึ้นนะ การที่คุณยังยึดมั่นในปัญหาต่างๆเอาไว้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับอุปสรรคเป็นสิ่งที่บดบังทัศนคติของคุณน่ะที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถตัดสินใจแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ดีที่สุดได้นะ โอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคุณวันศุกร์นะครับพบเจอหนทางทางออกที่ดีทางความรักสามารถมีความสุขอย่างที่คุณต้องการได้ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ